เป็นสนามของโค้ชโอ๊ตเรวัตนะครับหนองบัวอะคาเดมี่นะครับ มาดูตะกร้อนักสัญจรนะครับสังสรรค์ปีใหม่นะครับประจำวันที่ 29 ธันวาคมพุทธศักราช 2565 นะครับ ฝั่งที่หันหลังนี่เป็นทีมงานจากกรุงเทพมหานครนะครับ ทางนั้นของ พิวุฒินะครับจับคู่กับน้องตั้มภูพานนะครับ ส่วนฝั่งโน้นเป็นทีมงานของขอนแก่นนะครับ เป็นอาจารย์ตี้กับทางด้านของน้องเจมส์นะครับ เสิร์ฟแปรได้หมดทุกคนแลกข้ามฟรีสไตล์ระหว่างอาจารย์ตี้กับทางด้านตั้มนะครับ เกมอยู่ที่ 13 แต้มไม่มีเดียวชิงรางวัลอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับแต่ว่านอกในไปกลับนี่อยู่ที่ 10,000 นะครับ แต้มฝั่งที่หันหลังขึ้นนำอยู่นะครับ 6-3 แต้มนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ มาดูนะครับ จังหวะการเข้าทำฝั่งที่หันหลังนี้ก็อาวุธหลักก็คือลูกเตะซันแบ็กนะครับสำหรับตั้มภูพานนะครับ ส่วนฝั่งโน้น จะเป็นลูกเตะเต็มรอบนะครับสำหรับอาจารย์ตี้ก็มีลูกเวอร์ลูกข้ามเขียวได้ดีนะครับ มาดูเต็มรอบปะทะซันแบ็กนะครับ 2-6 ฝั่งทางด้านของขอนแก่นได้เสิร์ฟนะครับตัดมาหน้าซ้ายพิวุฒรับไหลเข้าไปลูกนี้สวยนะครับ ตั้มเตะเหลี่ยมนะครับเตะเฉือนๆ ไปฝั่งหน้าขวาสุดของ น้องเจมส์นะครับ ลูกลงนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เตะโต้ลมหนาวนะครับวันนี้ก็อากาศค่อนข้างจะเย็นใน ช่วงปลายเดือนนะครับ ต่างจังหวัดนี้อากาศหนาวนะครับกรุงเทพก็น่าจะเย็นๆนะครับ 3-4 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่ก็ นะฮะอากาศถ้าไม่ใส่เสื้อกันหนาวนี่ก็รู้สึกว่า ต้องฝิงไฟนะครับ อุ้ยเสิร์ฟมาจังหวะนี้ตั้มรับเปิดไม่ออกต้องลากเล่นแตะหยอดอู้แก้เกมได้ดีนะครับ แตะฝ่าเท้าหยอดลงหน้าเน็ตนะครับ แต้ม6-2ตั้ม เสิร์ฟ ใส่น้ำหนักไปติดตาข่ายนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับแอดมิน ชิดภูพานนะครับไลฟ์สดผ่านเพจนี้นะครับเพจชิดภูพานตะกร้อไฟเตอร์นะเตะจังหวะเดียวโห เตะดีนะครับเข้าช่องกลางนะครับ ก็ถือว่าเตะหนักเตะแรงพอสมควรสำหรับน้องตั้มนะครับก็พอวัดพอเหวี่ยงกับฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นก็เตะ หนักเหมือนกันนะครับ6-2ต่ำตัดหยอดไปหาจานตี้เปิดลากเล่นโอ้โหถีบข้ามหลังเอาจังหวะนี้ต้องลากทำสกอร์ได้แต้มนะครับ ขยับหนีออกไปเป็น7-2นะครับ จังหวะนี้ทางด้านของอาจารย์ตี้นี่เห็นตั้มขยับเข้าไปหน้าเน็ตนะครับ กะที่จะถีบโยงหลังนะครับแต่ว่าน้ำหนักนี้มันยังไม่แรงพอนะครับทำให้พิวุฒนี่ขยับไปรับลูกได้นะครับนะฮะ7-2เตะหายนะครับ ถ้ายกมาจ่อหัวนี้นี่ก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับสำหรับอาจารย์ตี้นะครับ2-7เสิร์ฟกระแทกใส่น้ำหนักมาพี่วุฒิรับ 1-2 ลูกห่างนะครับจังหวะนี้แก้ยาวโอ้โหไปดีนะครับ เตะฉีกนะครับ จิ้มไปหน้าซ้ายสุดของอาจารย์ตี้นะครับ แต้มนะครับ7-2ต่ำเสิร์ฟไล่เส้นไปหาอาจารย์ตี้เปิดเจมไหลเข้ามาลูกหนีเวอร์นะนี่อาฮะติดเกี่ยวพี่วุฒิรับไปไหนนะฮะยกโอ้โหหนีบล็อกหรือเปล่าทัดหัวเน็ตไป เจมไหลเข้ามาอาจารย์ตี้กดดาบซองโหติดตาข่ายได้แต้มนะครับ โอ้รับลูกแรกนิ่งนะครับแต่ว่าลูกสองยกไปไหนไม่รู้นะครับ แต่ว่าดีที่น้องตั้มในขายาวนะครับกระโดดเตะทันนะครับ ฝั่งนู้นก็พลาดไปเองนะครับ จังหวะการกระโดดเตะนะครับกดเกินไปกลัวโดนเกี่ยวอีกหรือเปล่านะครับ หนีไปเป็น8-2แล้วนะครับนำค่อนข้างจะห่างสำหรับทางด้านของ คู่เฉพาะกิจนะครับฝั่งนี้ทางด้านของพี่วุฒิกับน้องตั้มนะครับ แต้ม8-2ตั้ม เสิร์ฟ ติดตะข่ายอีกแล้วนะครับ เกมอยู่ที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ2-8ตัดมาทางด้านของตั้มเปิดไม่ออกต้องลากเล่นนะครับจังหวะนี้แตะหยอดนิ่มๆนะครับ แต้ม8-2ตามเสิร์ฟไปหาอาจารย์ตีนะครับเปิดสวยไหลเข้ามาลูกนี้ โอ้โหเกือบจะไม่ข้ามนะครับ ติดเน็ตลงนะครับ แต้มนะครับ2-8เจมกระแทกใส่หน้าซ้ายพี่วุฒิไหลไปลูกนี้ต่ำนิดนึงเตะหยอดดีนะครับ โอ้นะฮะตอนนี้ยกมีสูสีกับแอดมินนะครับสำหรับพี่วุฒินะครับตอนนี้นะ ยกร้อยจริงๆนะครับ100 จุดนะครับ8-2ตัดหยอดไปลูกนี้พิงหัวเน็ต ข้ามไหมไม่ข้ามได้แต้มนะครับ หนีออกไปเป็น9-2นะครับ แต้ม9-2ต่ำ เบานะครับไม่ข้ามเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม2-9เจมส์ตัดมาหาทางด้านของพิวุฒิยกไหลไปสวยนะครับพอได้นะครับจังหวะนี้ เตะยัดตัวทางด้านของอาจารย์ตี้เลยนะครับ แต้ม9-2ตั้ม โยงหลัง จังหวะนี้ตะกร้อออกนะครับ2-9นะครับ ไล่เส้นมา พิวุฒโยกลูกนี้สวยนะครับพอได้นะครับ ถือว่าเสิร์ฟไล่เส้นได้ดีนะครับแต่ว่าตั้มนี่ยังไม่หลุดนะครับ แต้ม9-2ตั้มภูพานนะครับเสิร์ฟโยงหลังไปลูกนี้ออกอีกแล้วนะครับ ดูว่าจะขยับแต้มไหมฝั่งทางด้านของขอนแก่นนะฮะ โยงหลังมา ลูกนี้ออกเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ9-2พิวุฒโยงหลังอาจารย์ตี้เปิดเจมป้อนสายเข้ามาลูกนี้ปาดพลิกเน็ตลงนะครับ สวัสดี FC ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ วันนี้สัญจรมาที่สนามหนองบัวอะคาเดมี่จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอบ้านฝางนะครับ นัดกันเตะในวันนี้นะครับ แต้ม9-2พี่วุฒินะครับเสิร์ฟจี้ไปหาอาจารย์ตี้เปิดไม่ออกต้องลากเล่นจังหวะนี้ได้ไหมได้นะครับเตะดีนะครับสำหรับอาจารย์ตี้นะครับ เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ FC ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ แต้ม2-9เสิร์ฟทัดหัวเน็ตมาดีนะฮะโอ้ยจังหวะนี้ออกลูกกักนะครับ ตามในเปิดแป๊กนะครับ เอาแล้วครับฝั่งทางด้านของ ทีมงานขอนแก่น ไล่มาเป็น3-9นะครับ พิวุฒิยกไหลเข้าไป ตามเตะดีนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟ คู่นี้ก็อาจจะออกเหลี่ยมกักๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นคู่เฉพาะกิจไม่เคยเตะด้วยกันเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ต้องจำเป็นแล้วนะครับ มาก็ต้องรับเหลี่ยมไม่นะครับ เพราะว่ามี กิจ น้อยนะครับมี คนน้อยนะครับก็ต้องรับเหลี่ยมเฉพาะกิจนะครับ เอาละฮะไหลเข้ามาลูกนี้โอ้โหพัดทักหัวนิดลงนะครับ แต้ม3-9นะครับ เสิร์ฟจี้มาหาตัวยกเลยนะครับพี่วุฒิยกไหลไปห่างนิดนึงแต่ยอดดีนะครับ จังหวะการแก้ไขลูกหน้าเน็ตเนตั้มก็รู้สึกว่าแก้เกมดีนะครับ แต่หยอดเนียนนะครับ9-3เสิร์ฟไปหาทางด้านของเจมไหลลูกนี้ห่างตีหัวมาเอาละพี่วุฒิโอ้ยสุดเอื้อมนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม3-9เจมเสิร์ฟมาลูกนี้ไม่ข้ามนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟ แต้ม9-3นะครับตั้มตัดยอดไปเจมรับ 1-2 โยงสูงไว้โอ้โหจังหวะไม่ได้นะครับทางด้านของอาจารย์ตี้เตะไม่ข้ามได้อีก1แต้มนะครับ หนีไปเป็น10-3ห่างนะครับห่าง7แต้มเลยนะครับ ต่ำเสิร์ฟเข้าช่องกลางหน้าซ้ายเจมไหลมาลูกนี้ตีหัวโยงหลังโอ้โห ทางด้านของพี่พลนี่ขยับเข้าไปกะจะเอาลูกหยอดนะครับ โดนโยงหลังก็เรียบร้อยนะครับ
ต้องร้อนไว้ให้มันเย็น
แต้มนะครับ3-10เจมเสิร์ฟจีมาหาตั้มขอลากเล่นเลยนะฮะโหลนเอาแล้วครับโอกาสทางด้านของขอนแก่นทำได้ไหมทำได้นะครับ ขยับมาเป็น4-10นะครับ แต้ม4-10เจม ไหลเส้นดีนะฮะจังหวะนี้วุฒยกได้ไหมยกต่ำเกเอาแล้วครับได้อีก1แต้มนะครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับ ครึ่งทางทันนะครับ5-10จี้มาพลิกเน็ตได้อีก1แต้มนี่นะครับแต่ก็เริ่มจะได้ใจนะครับจากแต้มห่างๆตอนนี้รู้สึกว่าจะมีความหวังขึ้นมานิดนึงนะครับ6-10 4แต้มทันกับ3แต้มเกมดูนะฮะเสิร์ฟเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไหลเข้าไปสวยนะครับ เตะดีนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟทางด้านของคู่เฉพาะกิจนะครับ3แต้มดูว่าจะเอาได้ไหมนะครับ10-6นะครับ อ้าวเริ่มจะขาอ่อนหรือเปล่านะสำหรับน้องตั้มนะครับ แต้มนะครับ6-10เสิร์ฟมาพิวุฒไหลไปลูกนี้ เตะแค่ไปดีนะครับ เกมเกี่ยวเขาก็ไม่นิ่งเหมือนกันนะครับ เตะก็มีโอกาสที่จะ ทำแต้มได้เยอะนะครับถ้าข้ามไปนะครับ แต้ม10-6โยงหลังไปหาจารตี้ทันไหมเกมไหลเข้ามาจารตี้เวอร์เขียวไม่ข้ามนะครับวิ่งเข้ามาไม่ทันนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มสำหรับคู่เฉพาะกิจจากกรุงเทพนะครับ บุตรต่ำนะครับ หนีไปเป็น11-6นะครับ
อันนั้นเป็น13เป็นท็อป10เออพ่อว่าในก็
นะฮะ2แต้มเกมนะครับ11-6 วุฒิตัดยอดนะครับอาจารย์ตี้เปิดเจมไหลเข้ามาลูกนี้สวยนะครับเตะดีนะครับ
ทำหน่อยเล่น เสือพอดีตั้งคนน้อง เก็บแล้วไหม เก็บโอ้ยขา โอ้เอ็น
แฟนของกลุ่มแฟน
แต้มนะครับ6-11เจมตัดหยอดมานะครับตั้มเปิดไม่ออกต้องลากเล่นจังหวะนี้ ลากเล่นดีนะครับ บางจังหวะนี้ก็ อาจจะไม่มั่นใจกันนะครับ ถ้าเปิดไม่นิ่งนี่ตั้มนี่จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการลากเล่นนะครับ 11-6 พี่วุฒิโยงหลังไป เจมไหลเข้ามาลูกนี้ โอ้ไม่ข้ามอีกแล้วนะครับจังหวะการเข้าทำของอาจารย์ตี้นะครับ แตะไปโดนแถบขาวติดตาข่ายนะครับขึ้นแท่นไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ ครับผมสวัสดีคุณเคโซด้วยนะครับเข้ามารับชมทักทายเข้ามานะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ยังไม่ถึงนะครับก็ วันนี้ก็เป็นวันที่29นะครับอีก2วันนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับท่านไหนที่กำลังเดินทาง จากกรุงเทพ มาก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ แต้ม6-12ตัดโยดหน้าซ้ายพี่วุฒิเปิดจังหวะแรกแตกจังหวะ2โยกเข้ามาแก้ได้ไหมแก้ได้นะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ 12-6โยงหลังอาจารย์ตี้เปิดเจมยกลูกหนีเตะยาวมาดีนะครับ ยังไม่เกมนะครับปิดแมตช์ไม่ลง2เม็ดพอยต์แล้วนะครับ
ต้องคิดต้องใจไหม
แต้ม6-12ตัดหยอดหน้าซ้ายอีกแล้วนะครับ พี่วุฒิโยงสูงไว้ลูกห่างแก้ไปดีนะครับหยอดลงหน้าเน็ตนะครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่3ของฝั่งทางคู่เฉพาะกิจนะครับตามวุฒินะครับ 12-6 ตัดหยอดอาจารย์ตี้ตักหลังเท้าขึ้นทางด้านเจมไหลโยงสูงทันไหมไม่ทันเกมนะครับเป็นฝั่งทางด้านของ คู่เฉพาะกิจจากกรุงเทพนะครับคว้าเงินรางวัลไปครองนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับคู่ต่อไปก็เป็นแอดมินลงเตะเองเลยนะครับชิดตำภูพานเจอกับ พีวัดซันแบ็กนะครับ ก็เป็นราคาซ้อมนะครับ เป็นจีบเหลี่ยมหน้าสนามนะครับพิวัตรต่อ 2-1 แต่ว่าแอดมินนี่ข้ามคนเดียวนะครับ ต่ำยกล้นลูกที่2นะครับตัดไลฟ์สดไปก่อนคู่นี้นะครับสวัสดีครับ